เช็คย้อน แล้วก็ เหลือควันไหล คลายท่อเดิมนะครับ ครับ ก็ ทำการก่อนรื้อก็ เช็คโซ่ราวลิ้นไปเลยนะครับ ว่า เหลือมากไหม คลาย ฝาปิดน็อตฝาปิดที่มีโอลิงอยู่ คันนี้สุดแล้วนะครับเนี่ยเด้งลงไปสุดเลย กำกวมนะครับเหลือไม่มาก แก้อาการควันไหลแล้วก็น่าจะเปลี่ยน ถ้าเหลือเยอะกว่านี้ก็น่าไม่น่าจะเปลี่ยนโซลารินนี่นะน่าจะเปลี่ยนไปเลยเพราะว่ามัน ไม่มากนะครับเหลือเหลือไม่เยอะ ถ้าจะใช้ก็ใช้ได้แต่ว่า ซ่อมแล้วก็เปลี่ยนให้ลูกค้าเลย เหลือแค่นี้เองครับเหลือไม่เยอะนะครับแต่ก็ยังตึงได้อยู่นะเหลือประมาณนี้ ไม่ต้องมารื้อที่หลังอีก น้ำมันเครื่องขึ้นมา เผาไหม้ไม่หมดนะครับ ดีว่าวาล์วยังไม่ยังปิดได้อยู่ยังติดอยู่ แต่ควันท่วมเลย กลิ่นน้ำมันเครื่องเผาไหม้ไม่หมดนี่ ลืมมาเลย ถอด คลิปล็อก สลักลูกสูบก็เอาผ้า อุดช่องนี้ไว้นะครับ กันพลาด กันคลิปหลุดเข้าไปใน ห้องเพลาข้อเหวี่ยง คลิป วัดลูกสูบแล้วอยู่ที่ห้า ห้าสิบสองจุดหกครับ ประมาณ น่าจะคว้านไปครั้งหนึ่งแล้ว ห้าสิบสองจุด หกห้า น่าจะเป็น ไซส์ยี่สิบห้านะครับ เสื้อสูบมีรอยก็ ก็คว้านข้ามไป ครับกระเดื่องวาล์ว ไอดีไอเสีย เหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้ ไม่เหมือนเวฟร้อยสิบไอ เวฟร้อยสิบไอ ถ้าเป็น กระเดื่องวาล์วของไอเสียก็จะ มีติ่งตรงนี้นะครับ ออกมา อันนี้ไม่ต้องเลือกสลับกันได้ ครับติ่งนี้นะครับ ลูกเบี้ยวลดกำลังอัดที่จะมา กับตัวนี้ เวลาสตาร์ท ลดแรงลดกำลังอัด วาล์ว นี่นะครับ เผาไหม้ไม่หมดลงมาอยู่ที่วาล์ว ไอเสีย แต่ไม่ไป แต่วาล์วยังปิดสนิทได้นะครับ ยัง เห็น ร่องรอย ไม่มีเขม่าเข้าไปคาที่ใบวาล์ว วาล์วก็ยังไม่สึกนะครับ วาล์ว ไอดี โอ้เดิมๆนี่มันแข็งนะเนี่ย ไม่สึก ดูบ่า หลอดวาล์วหลวมไหม โอ้ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ครับ เดี๋ยวทำความสะอาด เก็บบาร์ นิดหน่อย บดวาล์ว เปลี่ยนยางกันควัน ครับแล้วก็ เปลี่ยนโซ่เราลิ้น คว้าน เปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวน ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับใช้ ชุดเล็กเหมือนเดิม บาวาล์ว เก็บเขม่าเล็กน้อยนะครับ จะมีใบวาล์วของ หินปาดของ วาล์วไอดีนะครับ ยี่สิบสี่ สี่สิบห้าองศา เก็บนิดหน่อย เก็บขี้เขม่า ครับไม่ถึงก็ต้องใช้ ใบมีดแบบนี้เก็บนะครับ เพราะว่า ไม่ต้องปาดบนปาดล่าง ครับมีชุดเล็กๆอย่างนี้ไว้ใช้ก็ สะดวกดีนะครับ เอาไว้เก็บเล็กๆน้อยๆไม่ต้องถึงโรงกลึง ประหยัด เวลาและก็ค่าใช้จ่าย ลูกค้าไปได้
แสดงว่าใช้ได้แล้วใช่ไหม
ครับ ทำการ หยอด เบนซินไปแล้วนะครับ ครับไม่มีอาการรั่วซึมนะครับ เก็บเล็กๆน้อยๆบดแล้วใช้ได้เลย ลายเสียนะครับ ครับมาดูวาล์วไอดี ครับไม่มีรั่วซึมแล้วนะครับ ครับได้อะไหล่ มาแล้วนะครับ เป็นยางกันควัน แท้เบิกศูนย์นะครับ พิจิตรอเนกยนต์ โซ่เราลิ้น เก้าสิบสองข้อซับเสียง แท้ครับ ครับลูกสูบได้เป็น อาร์ตกล่องดำนะครับ อาร์ตกล่องดำ มาไซส์ สามแล้วนะครับ กล่องดำก็ใช้ดีอยู่ ก็เอาอยู่นะครับ ลูกสกูปปี้ นี่ก็ก็ใช้ได้อยู่ เวฟร้อยยี่สิบห้านี่ก็น่าจะความร้อนไม่มากเหมือนพวกสกูปปี้ก็ สบาย ครับใส่โซ่เราลิ้นเข้าไปแล้วนะครับ มันจะมีแผ่นกันโซ่เราลิ้นอยู่ตรงนี้ถ้าถอดมาก็จะมีสปริง แล้วก็มีปลอกเข้าไปดัน ลูกปืนของพ่อเหวี่ยงอยู่นะครับเนี่ยตัวนี้เป็นปลอก มีสปริง ปลอกแล้วก็สปริงปิดไว้แล้วก็ ไม่ได้ถอดออกนะครับงัดออกมาแล้วก็เอาโซ่ออกมา แล้วเอากลับไป ถ้าเปลี่ยนอย่างเดียวประเก็นไม่ขาดก็ไม่ต้องถอดล้อแม่เหล็กก็ได้นะครับ ก็งัด ตรงนี้ออกฝาปิดฝาบังโซ่เราลิ้น เพราะว่ามันเอาไปดันปอก มีสปริงมีปอกไปดันลูกปืนข้างข้อ ไม่ต้องถอดล้อแม่เหล็กก็ได้นี่ เลยถอดเพราะว่าประเก็นมัน ไม่เคยถอดเลยก็ประเก็นเก่าขาด ก็เลยถอดจะขูดประเก็นง่ายกว่า ครับมาดูร่องรอยฟินคอย ของเวฟร้อยยี่สิบห้า คันนี้ไม่ใส่แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ไม่มีน่าจะนาน ใช้ไฟจาก ฟินคอยตลอดเอาไปจุดระเบิด ไม่มีแบตเตอรี่สำรองไฟก็ค่อนข้างค่อนข้างหนักนะครับหนัก ตัวขดลวด เอ่อเหมือนจะมีอาการ หนักตัวนี้หน่อยนะครับ สาเหตุก็จะทำให้ตัวนี้ ไหม้ไหม้เร็วได้นะครับถ้ามีแบตก็จะขับขี่ดีกว่าก็ไม่ไม่หนักตัวนี้ ไม่หนักฟินคอย เพราะว่าโอ้โหพอติดเครื่องปุ๊บตัวนี้ก็ไป จ่ายไฟไประบบต่างๆไปกล่องไปจุดระเบิดก็หนักตลอดนะถ้ามีแบตก็จะดีกว่าขับขี่ดีกว่า แล้วไม่เปลืองตัวนี้ด้วย ครับเช็คความเรียบร้อยปั๊ม น้ำมันเครื่องอีกที หาเข็มมาแยงนะครับเผื่อมีอะไรอุดตัน ที่รูนี้นะครับ มาประกอบแหวนนะครับ นี่ นี่แหวนลาน สองตัวนี้ก็แหวน กวาดน้ำมัน นี่แหวนกำลังอัด แหวนตัวสีออกค่อนข้างดำๆนี่ก็จะเป็น ตัวนี้ตัวบนสุดนะครับ เวลาใส่ก็จะมี หันตัวหนังสือนี้ขึ้นบน ครับตัวหนังสือนี้ชัดเจน เจ็ดสิบห้าไซส์ที่สาม เท่ากันนะครับ จะเห็น ปากแหวนตัวนี้นะครับให้หัน ให้หันมาทางนี้นะครับ ตามตัวเลข อันนี้ทาง ไอ ดี หันปากแหวนอันนี้ไว้ล่างนะครับ แล้วก็หัน หันมาทางนี้ ครับ อย่างนี้นะครับ สายเดิมนะครับ แล้วก็แหวนกวาดน้ำมัน ก็ให้ห่างให้ปากแหวนห่างกัน ประมาณนี้ จัด ตรงนี้นะครับ ตัวหนึ่ง ห่างกันระดับนี้ เค พี เอช อันนี้ อันนี้ทาง ไอ ดี ครับปากแหวนกวาดน้ำมัน ใส่ตามของ Honda เลยนะครับ เนี่ยห่างกันประมาณนี้ แล้วก็ ที่เหลือ อันนี้เป็น ตัวที่สองนะครับ ก็เฉียงประมาณนี้ ครับนี่นะครับ ดู ไอ ดี ครับปากแหวนก็เฉียงประมาณหลักเสื้อครับ นี่ประมาณนี่หนึ่งตัวตัวบน กับตัวที่สอง หมุนมา ประมาณนี้นะครับ ปากแหวน นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง ครับตัวหนังสือขึ้นบน ตัวนี้ทนความร้อน ตัวดำนี้อยู่ล่างนะครับแล้วก็แหวน แหวนกวาดน้ำมันก็ใส่ไปที่ เค พี เอช ครับหัน ปากแหวนแหวนล่างมาทางนี้นะครับ แล้วก็ระยะห่างของแหวนกวาดน้ำมัน ประมาณนี้นะครับ ลูกสูบอยู่ ลักษณะนี้นะครับ อินเข้า ครับหลังที่ ประกอบ เสื้อสูบฝาสูบ เรียบร้อยแล้วก็ ตั้ง mark mark O ตรงกับ ที่ฝาสูบแล้วนะครับ มาเช็ค โซ่เราลิ้นอันนี้โซ่เราลิ้นเปลี่ยนแล้วนะครับเห็นไหมระยะระยะที่เหลือที่จะต้องใช้งานไปอีกยาวนานนะ ครับเนี่ย นะ เส้นเก่าเหลือนิดเดียวอันนี้เราเปลี่ยนเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่ก็ ก็จะพร้อมกับ ลูกลูกแหวน ก็ น่าจะไม่ต้องมารื้อทีหลังนะเนี่ยระยะช่องว่างเหลือเยอะเลย โซ่ใหม่เป็นโซ่แท้นะครับ โอ้อัดดีจัง ครับถ้ากำลังอัดดีมือ อุดยังไงก็ไม่อยู่นะครับ ถ้าวาล์วไม่รั่ว ครับร่องรอยน้ำมันที่ค้างอยู่ในท่อนะครับ ค่อนข้าง ไหลลงมา นองในท่อ ก็น่าจะ พอร้อนแล้วก็น่าจะมีควันนะครับต้องแจ้ง ลูกค้าให้เข้าใจว่าร้อนแล้วอาจจะมีควันเพราะน้ำมันค้างในท่อเยอะเลย ติดแล้วนะครับ ดู น้ำมันเครื่องค้างเก่า พอเริ่มร้อนก็จะเริ่มจะมีควันนะครับ อย่างนี้ต้องดูหัวเทียนแล้วว่าน้ำมันเครื่องขึ้นมากวนไหม ครับนี่ครับไม่มีร่องรอย ไม่มีร่องรอยของ น้ำมันเครื่องขึ้นมากวนแล้วนะครับที่ควันที่ไหลอยู่ ตอนนี้ก็ อยู่ในท่อนะครับเต็มเยิ้มไปหมดเลย นี่นะครับออกมานี่เลย น้ำมันเครื่องทั้งทั้งนั้นเลยนี่รอย ไหลออกไป อยู่ในท่อนี่เต็มไปหมด ก็ดีเหมือนกันท่อจะได้ไม่ผุ ครับนี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตาม พอติดไปได้ระยะหนึ่งก็ เช็ควาล์วใหม่อีกรอบหนึ่ง คู่เส้นนี้ไม่ได้เสียบนะครับ พอเสียบเข้าไปก็นิ่มเลย เดินเบาได้ เดี๋ยวต้องเป่ากอง ไฟ หน้าปัดก็ไม่ขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าฟิวขาด หรือว่ายังไง กับเวฟ ร้อยยี่สิบห้านี้ไฟชาร์จจะวิ่งจะวิ่งจาก แผ่นชาร์จแล้วก็ไปผ่านสวิตช์กุญแจนะครับ ผ่านสวิตช์กุญแจแล้วก็เข้าไปที่กล่องเลย ถึงไฟหน้าปัดไม่ขึ้นฟิวขาดก็เครื่องก็ติดได้นะครับ ไม่มีแล้วควันไม่มีแล้ว ขอบพระคุณนะครับที่ติดตาม